นครราชสีมาฮุ่ยหวางคิวมิน ซีวีซี วีเอส เกาะกูดคาบาน่า เอ็มโปรพลัส เดอะแมนไทยแลนด์ ศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 สัปดาห์ที่ 8 หรือสัปดาห์แรกของเลข 2 แข่งขันกันที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิกรุงเทพมหานคร โดยวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2566 เป็นการแข่งขันในวันที่ 2 ซึ่งมีเกมการแข่งขัน 3 คู่ในเวลา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา จากนั้นในเกมคู่ที่ 2 เป็นการแข่งขันในประเภททีมชายนครราชสีมาฮุ่ยหวางคิวมิน ซีวีซี ทีมจ่าฝูงที่คว้าชัยมา 7 นัดรวดในชุดส้มลงสนามพบกับเกาะกูดคาบาน่า เอ็มโปรพลัส เดอะแมนไทยแลนด์ทีมอันดับ 4 ที่ชนะ 3 แพ้ 4 ในชุดแดง ซึ่งผลปรากฏว่าเกมนี้ยังคงเป็นนักตบหนุ่มจากเมืองย่าโมที่อาศัยประสบการณ์ที่เหนือกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น 3-0 เซต 27 25 25 22 25-13 ทำให้มี 24 แต้มเต็มยังคงนำเป็นจ่าฝูงตามเดิม สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 สัปดาห์ที่ 9 จะแข่งขันกันที่ MCC Hall เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมาเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2566 ซึ่งจะมีการแข่งขัน 3 คู่ดังนี้ 12 นาฬิกา ทีมชาย ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส พบเกษตรศาสตร์ VC 15 นาฬิกา ทีมชาย ปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมาพบนครราชสีมาฮุ่ยหวางคิวมิน ซีวีซี 18 นาฬิกา ทีมหญิง สุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคพบขอนแก่นสตาร์วีซี โดยแฟนลูกยางสามารถรับชมเกมการแข่งขันกันได้แบบฟรีๆ ครบทุกคู่ตลอดทั้งฤดูกาลทางช่อง True ID วอลเลย์บอลผ่านแอปพลิเคชัน เว็บไซต์และกล่อง True ID TV ที่ True ID ที่นี่ที่เดียว